สวัสดีครับพี่ๆทุกคนตุ่นตอปิโดครับวันนี้จะพามารีวิวรถ 4 ประตู cab 4 2.2 เกรด L นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เราดู จากด้านข้างกันก่อนนะครับ มาเริ่มกันนะครับดูว่ามีอะไรบ้างนะชุดแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากระจังสีดำแดงนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ คันนี้เป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับรถรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดทรงลงล้อหล่อๆให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้โหลดหน้า2หลัง3นะครับแล้วก็ยางเนี่ย เจ้าของเลือกเป็นใบพัดสีแดง ครับ ตัวนี้ขนาดล้อ18นิ้วนะหน้ายาง255นะครับ ตัวนี้ มีสติกเกอร์แก้มหน้านะครับแล้วก็สติกเกอร์ข้างประตู ตัวนี้เป็นครอบกระจกนะครับ มีกันสาดให้เรียบร้อยเลยนะ มีครอบเสาอากาศ นะครับ คันนี้เจ้าของอยากได้สติกเกอร์ตุ่นก็ไม่ขัดใจอยู่แล้วนะครับ จัดใส่สติกเกอร์ให้นะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ชุดแต่งของ S40 นะครับ มีสติกเกอร์ดาบล่างให้นะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างรอบคันเลยนะ ดูหน้ายางกันชัดๆนะ เป็น D-Stone ขอบขาวนะครับขนาด255นะครับถ้าเป็น245จะไม่มีขอบขาวนะต้องเป็น255จะมีขอบขาวครับตัวนี้ ดุมดิสน็อตสีแดงนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะต้องการเป็นสีอะไรนะครับชอบสีอะไรก็บอกได้เลยครับ ตัวนี้มี สติ๊กเกอร์ทางด้านท้ายแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังให้นะ เรามาดูชุดแต่งทางด้านหลังกันนะครับ คันนี้มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ทางด้านหลัง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ Max Force นะเครื่องยนต์ 2.2 ดูรอบคันทางฝั่งนี้อีกทีนะครับ สวยงามลงตัวมากครับเดี๋ยวเรามาดู ล้อกันอีกทีหนึ่งชัดๆนะครับ ตอนนี้ นะครับเจ้าของสั่งเป็นใบพัดสีแดงนะดุมดิสน็อตแดงนะครับเปลี่ยนได้นะตรงนี้เปลี่ยนได้หมดนะ ดูทางด้านหน้ากันอีกทีนะครับ อยากให้ตุนรีวิวคันไหนก็บอกกันได้นะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะมีรถสวยๆมาฝากบ่อยๆครับ ดูมุมไกลกันอีกทีนะ ในวันนี้ขอบคุณผู้พี่ๆมากนะครับขอบคุณครับ